ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับการใช้งานฟีเจอร์พื้นฐานของแอป XTB xStation บนมือถือ ตั้งแต่การค้นหาผลิตภัณฑ์ การดูกราฟ การจัดการบัญชี ติดตามข่าวสาร ไปจนถึงการติดต่อฝ่ายสนับสนุนลูกค้า
เมื่อคุณเปิดแอป xStation หากต้องการค้นหาผลิตภัณฑ์สำหรับการเทรด ให้แตะไอคอนแว่นขยายที่มุมขวาบนของหน้าจอ ตรงนี้คุณจะเห็นรายการผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น หุ้น Forex ดัชนี และสินค้าโภคภัณฑ์ รวมถึงสินค้าเกษตร พลังงาน โลหะ และอื่นๆ อีกมากมาย คุณสามารถพิมพ์ชื่อหรือรหัสผลิตภัณฑ์ที่ต้องการค้นหา เช่น หากต้องการค้นหาหุ้น Apple ให้พิมพ์ appl dot us แอปจะแสดงทั้งหุ้นจริงและแบบ ซี เอฟ ดี ให้เลือก เมื่อพบผลิตภัณฑ์ที่คุณสนใจแล้ว ให้แตะไอคอนเครื่องหมายบวก เลือกรายการโปรด และกดบันทึก
เมื่อแตะที่ชื่อผลิตภัณฑ์ ข้อมูลรายละเอียดจะแสดงขึ้นมา หากต้องการดูรายละเอียดเพิ่มเติม ให้แตะไอคอน i ที่มุมขวาบนของหน้าจอ คุณสามารถดูข้อมูลพื้นฐานได้ เช่น เวลาเปิดปิดการซื้อขาย leverage และค่าธรรมเนียมข้ามคืน หรือ swap นั่นเอง ในหน้าผลิตภัณฑ์ คุณสามารถเลื่อนดูกราฟราคาย้อนหลังได้ หมุนโทรศัพท์เป็นแนวนอน เพื่อดูกราฟแบบเต็มหน้าจอ เปลี่ยนกรอบเวลาได้ที่ด้านล่าง เช่น เอ็ม หนึ่ง หรือ หนึ่ง นาที เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า เอ็ม สามสิบ หรือ เอช หนึ่ง หนึ่ง ชั่วโมง นอกจากนี้ยังสามารถเพิ่ม indicator เปลี่ยนรูปแบบกราฟ และใช้เครื่องมือวาดเส้นได้
ในเมนู ผลงาน เลือก การซื้อขายของฉัน ที่นี่คุณสามารถดูสถานะการเทรดที่เปิดอยู่ คำสั่งรอ สถานะที่ปิดแล้ว และความเคลื่อนไหวของเงินทุน รวมถึงการฝากเงิน ค่าธรรมเนียม และ swap เป็นต้น เมื่อแตะที่สถานะที่ปิดแล้ว คุณจะเห็นรายละเอียดทั้งหมด รวมถึงเวลาและราคาเปิดปิด กำไรหรือขาดทุน และค่าธรรมเนียมการเทรด
บนหน้าหลัก แตะที่เมนูข่าว ที่นี่คุณจะพบข่าวสารและบทวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญของ XTB คุณยังสามารถตรวจสอบ ปฏิทินเศรษฐกิจ ประวัติกิจกรรมบัญชีทั้งหมด และข้อมูลส่วนตัว
หากคุณมีคำถามหรือพบปัญหาเกี่ยวกับบัญชีของคุณ บนหน้าหลัก แตะไอคอนโปรไฟล์ที่มุมซ้ายบน เลือก ศูนย์ช่วยเหลือ เพื่อติดต่อทีมสนับสนุนลูกค้าโดยตรง และนี่คือคู่มือพื้นฐานในการใช้งานแอป XTB หรือ xStation บนมือถือ หากต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติม สามารถติดต่อทีมสนับสนุนของเราได้ทุกเมื่อ